สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโดรดานะครับทุกคนวันนี้เราก็จะอยู่ในอีเวนต์เหมือนเดิมนะอีเวนต์น้องผี สี่จุดศูนย์ นะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา หลายคนจะถามว่าพี่โบหายไปไหนก็พี่พอดีผมไปออก สิบเจ็ด Pro Max นี่เป็นไงผมเพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆที่ศูนย์เลยแล้วทำไมลิ้นพันกันเนี่ยก็ที่หายไปเพราะว่าเขากำลังตามตัวผมอยู่นะทุกคนก็เลยแบบ ก็เลยมาทำคลิปไม่ได้นะเพราะว่ามันดังตลอดเลยไอ้สิบไอ้สิบเจ็ด Pro Max เนี่ย Richman Shop กลับมาใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า นะครับทุกคนและที่สำคัญคือเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังได้ที่บูธเลยนะ แบบ Exclusive ก็คือแบบมากันเยอะสุดๆเลยนะครับ นับ สิบ คนและที่สำคัญคือตอกย้ำความเปย์ความทุ่มเทของรางวัลเนี่ย นับล้านกับทาง Richman Shop มี iPhone สิบเจ็ด Pro Max ด้วยทุกคน ยังไงก็อย่าพลาดนะครับสำหรับกิจกรรมวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เจอกันที่บูธ Richman Shop นะทุกคนฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Richman Shop นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราลง อ่าในอีเวนต์เหมือนเดิมทุกคน นี่เป็นท่าใหม่ปะหรือท่าเก่า มันจะเป็นท่าเก่านะ แต่ แต่แค่แบบว่ามี อะไรเพิ่มเติมมาเฉยๆนะ Let's go ทุกคนลงอีเวนต์กันนะครับ เดี๋ยวผมลงตรงไหนดีเนี่ย ลงตรงนี้ก็แล้วกันจะได้เข้าประตูทีเดียวนะครับ โอ้ยเจอ ยู เอ็ม พี ทุกคนถือว่าดีอยู่ต้นเกมกับปืนนี้ใบสัตว์ ไม่ใช่ใบก้อน มีคนเพิ่งลงเต็มเลยฮะ เอาคิวก่อนเลยนะครับเรา เอาคิวหน่อยครับ โอ้คนนัวเนียจัดทุกคน ยี่สิบกว่าคนเลยเหรอ แป๊บนึงอยากได้
Help!
เอ็ม โฟร์ โอเคสวย
Okay. Let's go.
เจอหนึ่ง นัวเนียจัดตรงนี้ นัวจัดทุกคน ตรงนี้คนเยอะมากเลยเหรอ โอ้คนเยอะจริง เออทุกคนหลายคนน่าน่าจะงงนะว่าทำไม skill ของลิวีกับ skill อีแลงเกลมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็คือ
Awesome.
ตัวของ อีแลงเกลอ่ะมันจะมีตัวลูกโป่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปลิวีเนี่ยจะไม่ไม่มีลูกโป่งนะ อันนี้ก็ถือว่ามันจะได้ไม่เขาเขาเรียกว่าไม่มันไม่เหลื่อมล้ำจนเกินไปนะ
Awesome.
เพราะว่าถ้าเกิดไอ้ skill ของอีแลงเกลไปใช้ในลิวีได้ผมว่าโกงมากเลย ไอตัวลูกโป่งก็ถือว่าขี้โกงนะมันค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วไอตัวโล่กำบังถ้ามาใช้ในอีแลงเกลก็ถือว่าขี้โกงเหมือนกันสำหรับผม
Help!
โดนสแกนนี่อีกละ เปิดกล่องทีไรสแกนทุกทีไปเดี๋ยวเล่นเลยนะ มันมีสองตัวนะ อ่าทุกคนโอ้เรียบร้อย
Don't give up. Your
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับ มาแก้
teammates can still recall you.
แค้น ฉันกลับมาแล้วกลับมาแก้ แค้นพวกนาย
Watch out!
เอาก่อนเลย นี่ตัวเดียวเหรอ เพื่อนมันไปไหนวะ ถามก่อนนะ ไม่กวาด ผมก็เล่นแต่มุก
Watch out!
มันชื่ออะไรนิมบัสสองพัน มันอยู่ข้างบนเนี่ยทุกคน เฮ้ยอย่าอย่าปาระเบิด พวกนี้ต้องโดน เฮ้ยเดี๋ยวป้าป้าอะไรนะโอ้โหเจ็บ โหโดนสุดท้ายพอดีเลยโคตรโชคดีเลยเรา มาแล้วครับทุกคนมาอยู่นี่ดีกว่า มีคนหรือเปล่า
I got supplies.
มีรอยเปิดประตูฮะ
Help!
มีเสียงข้างหน้าเหรอฮะ โอ้โหน้องบอดอุตส่าห์แบบ โชว์เท่เลย อ้าวรถสตูมานะครับไม่ใช่รถเพื่อนเรา ไปได้เวลาขี่ม้ากับกับหนีดีกว่า ไปนะครับอุ๊ยโอ้โหเดี๋ยว อย่า น้องม้า หืมเลือดผมเหลือสิบ ผีบอกไม่ไหวแล้ว สวยเพื่อน ไปได้เวลาเล่นต่อนะครับ เฮ้ยอย่าซ้ำเบอร์หนึ่ง เพื่อนก่อนเลยนะครับ
Watch out!
โอ้เพื่อนเราเอาเรื่องจัด สี่สิบห้า เอฟ พี เอส นี่คือแบบว่าขิงจัด บอกว่า สี่สิบห้า เอฟ พี เอส ก็เล่นได้ โอ้ เรา ร้อยยี่สิบ นี้แบบว่า เสียใจเลย โฮชิงกิไม่ได้มาเลย เจอละใครอยู่นี่เนี่ย มันคงงงเสียงว่าเสียงอะไรวะ โอเคไปทุกคน บอลลูนดีกว่า ไปแล้วครับ ว้าวอุ๊ย เจอตัวแล้ว โหเนียนจัด อ้าว เรียบร้อย <laughs> โอ้เสียดายเลย ไปดีกว่าทุกคน หาคนต่อนะครับ มันเห็นอยู่ใน ห้องน้ำปะ เมื่อกี้มัน มันมีเสียงโซนนี้ทุกคน ผมว่ามันอยู่ได้แค่โซนเดียว มันไม่น่าจะมีโซนอื่นแล้วนะ ไป เดี๋ยวเรา บอลลูนไปดีกว่าทุกคน แต่ skill นี่เหมือนตัว skill บอลลูนอีเวนต์ช่วงสองปีก่อนเลยนะ แต่ว่า จากที่มันล่อนกลายเป็นมัน มันปลิวเป็นลมนะ มีชุบตัวเองซะด้วยตัวนี้ แล้วรถใครมาเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เลย ช่วยต่อสู้หมดเลย <laughs> เอ้ย เหมือนจะได้ตัวหนึ่ง หรือเปล่าวะ เอ้ย อะไรนี่ ฮัลโหล แฮร์รี่พอตเตอร์ ไปก่อนเลย นิมบัสสองพัน ยังไม่เร็วพอ ผมอยากไป สี่จุดหนึ่ง เนี่ยทุกคน รู้สึกเบื่ออีเวนต์นี้แล้วเนี่ย ทำไมอีเวนต์หลังๆมันเบื่อง่ายจังเลย ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงนะทุกคน ผมรู้สึกว่าอีเวนต์หลังๆมันแบบ มันไม่ค่อยเหมือนอีเวนต์แรกๆอะ อีเวนต์แรกๆนี่ผม ผมเล่นได้ทั้งวันจริงๆนะ ถึงมันจะไม่ได้แบบ อลังการขนาดนี้นะ เหมือนอีเวนต์ตอน อีเวนต์ไหนอะ อีเวนต์ไดโนเสาร์ อีเวนต์ อ่า อะไรบ้างนะ อีเวนต์ดราก้อนบอลอะไรอะ อีเวนต์กระเบนเนี่ย โอ้โห มันมาก เล่นโคตรมันเลย คือเหมือนมันมีกิมมิคในการ ในการเล่นอีเวนต์นั้นจริงๆทุกคน แบบ เหมือนผมเล่นไปอีเวนต์ดราก้อนบอลคือต้องไปขอพร เออ แต่อีเวนต์หลังๆผมว่ามันไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร เหมือนอีเวนต์กระเบนคือเราต้องเอาชนะคนในอีเวนต์ได้นะ ถึงเราจะได้ของที่แบบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ จริงๆเขาน่าจะทำแบบนั้นนะ เพราะว่าหลังๆมาผมเล่นแป๊บเดียวเบื่อเลย
Defend the mark.
ไปเล่นต่อนะครับ
Watch out!
โอ้โหไม่ทันเหรอเพื่อนก็ไม่ยอมยิงเลยไปตามเลยนะครับ ก็คือพี่แกอยู่ตรงนี้นะ
Watch out!
ครับ
Marked a location.
ผมจะเอาได้ไหมเนี่ย รอเขาเล่นชั้นสามนะทุกคน มาละ เรียบร้อยโอเคปะ บอลลูนเลยนะครับ มาแล้วครับ ซ้ำเลย เฮ้ย ทุกคนชิบหายแล้วโอ้แพ้อะไรเนี่ย โอ้ทุกคนจะฟ้า แพ้แบบไม่น่าแพ้เลย